วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่2อ่านจับใจความเรื่อง ชาติของเรา ครูผู้สอน ครูแตงไทยละหาร สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆกลับมาพบกับครูแตงอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะสำหรับวิดีโอในคลิปนี้ ครูแตงก็มีสาระดีๆ เกี่ยวกับการเรียนภาษาไทย มาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้ จะเป็นเรื่องของอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปอ่านเรื่องชาติของเรานะคะ ครูแตงมีคำนำเรื่องมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ก่อนที่เราจะไปอ่านเรื่องชาติของเรานะคะ ซึ่งคำนำเรื่องที่ครูแตงนำมาฝากเด็กๆนี้อยู่ในช่วงคำนำเรื่อง หนูหนูควรรู้ ส่วนคำนำเรื่องจะมีคำว่าอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะ พื้น หมายถึง ส่วนราบด้านหน้า ด้านนอก หรือด้านบนของสิ่งที่เป็นผืนหรือแผ่น รอย หมายถึง เส้น แนว ริ้ว หรือลวดลาย ที่เกิดหรือปรากฏอยู่บนพื้นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มาต่อกันที่คำต่อไปนะคะ เรียง หมายถึง จัดวางให้เป็นแถวเป็นแนว อย่างมีระเบียบ ทับ หมายถึง วางอยู่ข้างบน ซ้อนอยู่ข้างบน ปิดอยู่ข้างบน เรามาต่อกันที่คำต่อไปเลยนะคะ เส้น หมายถึง สิ่งที่มีลักษณะเป็นสาย เป็นแนวทั้งสั้นและยาว ผลัก หมายถึง ใช้มือดันออกไปให้พ้นตัว หรือให้เคลื่อนไปข้างหน้า สร้าง หมายถึง ทำให้มีขึ้น เกิดขึ้นด้วยวิธีต่างๆ ก่อขึ้นใช้ทั้งทางรูปธรรมและนามธรรม เราไปต่อที่คำต่อไปเลยนะคะ แผ่นดิน หมายถึง พื้นดินบนโลก คำต่อไปนะคะ สู้รบ หมายถึง ทำสงคราม ทำศึก รบ นักรบ หมายถึง ผู้ชำนาญหรือมีหน้าที่ในเรื่องรบ หรือทหาร กระดาษ หมายถึง วัตถุเป็นแผ่นบางๆ ทำจากเส้นใยของพืช มาถึงคำสุดท้ายของคำนำเรื่องแล้วนะคะ สี่เหลี่ยม หมายถึง รูปเหลี่ยมที่มีด้านโดยรอบ เป็นเส้นตรงสี่เส้น ปลายเส้นจรดกัน เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคำนำเรื่องที่ครูแตงนำมาฝากเด็กๆ เด็กๆสนุกกันไหมคะ และคำนำเรื่องนั้นจะเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องชาติของเราบ้าง เดี๋ยวลำดับต่อไปครูแตงจะพาเด็กๆไปอ่านเรื่องชาติของเรากันต่อเลยนะคะ
กิจกรรมเมื่อสักครู่นั้นเป็นเรื่องของคำนำเรื่องในชาติของเรานะคะ หลังจากที่ครูแตงให้เด็กๆศึกษาเกี่ยวกับคำนำเรื่อง และความหมายไปคร่าวๆแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะอ่านเรื่องชาติของเราไปพร้อมกับครูแตงหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มอ่านเรื่องกันเลยค่ะ แต่เรื่องที่ครูแตงนำมาฝากเด็กๆนี้เป็นเพียงเรื่องย่อนะคะ แต่ถ้าเด็กๆอยากจะอ่านแบบเต็มเรื่อง เด็กๆสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือภาษาพาทีบทที่ 12 หน้า 190 ถึง 195 นะคะ เด็กๆสามารถเปิดหนังสือแล้วอ่านไปพร้อมๆกับครูแตงได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปอ่านเรื่องกันเลยค่ะ
ในช่วงก่อนหน้านี้ครูแตงให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับคำนำเรื่อง เรื่องชาติของเราและความหมายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวลำดับถัดไปครูแตงจะพาเด็กๆไปอ่านเรื่องชาติของเรากันต่อเลยนะคะ ในช่วงชาติของเรา ซึ่งครูแตงจะพาเด็กๆไปอ่านเรื่องย่อเกี่ยวกับเรื่องชาติของเรา
จากหนังสือภาษาพาที ชั้นป.2 บทที่ 12 นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะอ่านเรื่องกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปอ่านเรื่องพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลย ครูกิตติเป็นคุณครูที่ใจดี พูดเพราะไม่ชอบทำโทษ เด็กๆรักครูกิตติ ครูกิตติมีกิจกรรมแปลกๆให้เด็กๆเล่นสนุกอยู่เสมอ วันนี้ครูกิตติถือกล่องใหญ่2กล่อง เด็กๆต่างตื่นเต้น กล่องใบแรกเป็นรูปต่อแผนที่ประเทศไทยสีสวยงาม อีกกล่องมีกระดาษรูปแผนที่และชิ้นไม้สี่เหลี่ยมเต็มกล่อง ทุกคนเข้าใจวิธีการเล่นกล่องแรก แต่กล่องที่สองเล่นอย่างไร ให้นักเรียนวางไม้ตามแนวตั้งตามรอยเส้นแผนที่ วางต่อๆกันแต่ไม่ต้องติดกัน ครูกิตติอธิบาย จากนั้นเด็กๆก็แบ่งกลุ่มกันทำงาน กลุ่มแรกทำรูปต่อเป็นแผนที่ประเทศไทย กลุ่มที่สองเรียงชิ้นไม้ เด็กๆแยกพื้นที่กันทำเป็นส่วนๆ ต้องวางต่อกันอย่างระมัดระวัง ภูผาถามครูกิตติว่า ใครเป็นคนสร้างชาติไทย ครูกิตติตอบว่า คนที่สร้างชาติไทยก็คือคนไทย สร้างตั้งแต่สมัยโบราณนานมาแล้ว เมื่อก่อนคนไทยต่างคนต่างอยู่ จนกระทั่งมีพระมหากษัตริย์ จึงรวบรวมชาติไทยให้เป็นปึกแผ่นได้ ป้องกันไม่ให้ข้าศึกรุกราน เพื่อให้ประชาชนอยู่อย่างมีความสุข เด็กๆฟังอย่างซาบซึ้ง ชาติไทยโชคดีที่มีพระมหากษัตริย์ ครูกิตติให้นักเรียนคนหนึ่งขยับรูปต่อแผนที่ประเทศไทย แต่รูปต่อยึดแน่นไม่มีส่วนใดแยกออก
ให้นักเรียนอีกคน ผลักชิ้นไม้ที่เรียงไว้เพียงชิ้นเดียว ปรากฏว่า ไม้ล้มทับกันไล่ไปทีละอันจนหมดแถว หนูรู้แล้วค่ะ น้ำใสพูด รูปที่ต่อไม่หลุดจากกัน เหมือนคนไทยที่ต้องมีความสามัคคีกันใช่ไหมคะ แล้วถ้าคนไทยไม่รักกัน ไม่สามัคคีกัน ก็เหมือนชิ้นไม้ที่ล้มทีละชิ้นใช่ไหมครับ โหม่งพูด ถูกต้อง ครูกิติชี้ให้เห็น ถ้าคนไทยไม่รักชาติไทย ไม่สามัคคีกัน ทำให้เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ในไม่ช้า ประเทศไทยก็จะล้มลงได้ เหมือนชิ้นไม้ที่ล้มทีละชิ้น เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สำหรับเรื่องชาติของเราที่ครูแตงนำมาฝากเด็กๆนั้น เด็กๆสนุกกันไหมคะ แต่เรื่องที่ครูแตงนำมาให้เด็กๆดูในคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงเรื่องย่อนะคะ แต่ถ้าหากเด็กๆอยากจะอ่านแบบเต็มเรื่อง เด็กๆสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือภาษาพาทีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 บทที่ 12 นะคะ หลังจากที่เด็กๆได้ดูคำนำเรื่อง ได้อ่านเรื่องชาติของเราไปแล้วนะคะ เด็กๆพอจะจับใจความได้ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆพอจับใจความได้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมในช่วงต่อไปกันเลยนะคะ ในช่วงตอบคำถามประลองปัญญา เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ช่วง ตอบคำถามประลองปัญญา กิจกรรมในช่วงนี้นะคะ ครูแตงก็จะมีคำถามมาฝากเด็กๆ อีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งคำถามที่ครูแตงนำมาฝากเด็กๆนี้ เป็นการทดสอบความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องชาติของเรา และคำนำเรื่องที่ครูแตงนำมาฝากเด็กๆ ก่อนหน้านี้นะคะ เรามาดูซิว่าเด็กๆจะสามารถจับใจความจากเรื่องที่ครูแตงนำมาฝากเด็กๆได้หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลองไปทำกิจกรรมกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่คำถามข้อที่ 1 นะคะ เรียงหมายถึงอะไร ครูแตงมีตัวเลือกให้เด็กๆด้วยกัน3ตัวเลือกดังนี้นะคะกอไก่ จัดวางให้เป็นแถวเป็นแนว ขอไข่ ยืนต่อแถวให้เป็นระเบียบ คอควาย การจัดลำดับที่สำหรับวางสิ่งของ ครูแตงให้เวลาเด็กๆในการนึกคำตอบนะคะ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาเฉลยพร้อมกันค่ะ เฉลยนะคะ เรียงหมายถึง ข้อกอไก่นั่นเองค่ะ ก็คือการจัดวางให้เป็นแถวเป็นแนวนั่นเองนะคะ มีใครตอบถูกไหมเอ่ย ยอดเยี่ยมเลยนะคะเด็กๆ เราไปต่อกันที่คำถามข้อต่อไปกันเลยนะคะ คำถามข้อที่2 แผ่นดินหมายถึงอะไร ครูแตงมีตัวเลือกให้เด็กๆด้วยกัน3ตัวเลือกนะคะกอไก่ พื้นที่สำหรับสร้างสิ่งปลูกสร้าง ขอไข่ ลานหน้าบ้าน คอควาย พื้นดินบนโลก เอ๊ะ จะตอบข้อไหนนะ เดี๋ยวครูแตงให้เวลานึกคำตอบนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อคอควายนั่นเองค่ะ แผ่นดินหมายถึงพื้นดินบนโลกนั่นเองนะคะ มีใครตอบถูกไหมเอ่ย ยอดเยี่ยมเลยนะคะเด็กๆ เรามาเข้าสู่คำถามเกี่ยวกับเนื้อเรื่องกันบ้างนะคะ คำถามข้อที่3 นักเรียนกลุ่มแรกทำกิจกรรมอะไร ครูแตงมีตัวเลือกให้เด็กๆ3ตัวเลือกดังนี้นะคะกอไก่ ช่วยครูกิตติถือกล่องไม้ ขอไข่ ทำรูปต่อแผนที่ประเทศไทย คอควาย เรียงชิ้นไม้ตามแผนที่ประเทศไทย เอ๊ะ คำตอบคือข้อไหนนะ เดี๋ยวครูแตงให้เวลาเด็กๆนึกคำตอบนะคะเฉลย คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่นั่นเองนะคะ ส่วนข้อคอควายนั้นเป็นกิจกรรมของกลุ่มที่2นะคะ มีใครตอบถูกไหมเอ่ย ยอดเยี่ยมเลยนะคะเด็กๆ คำถามข้อที่ 4 ผู้สร้างชาติไทยคือใคร กอไก่ คนไทยสมัยโบราณ ขอไข่ พระมหากษัตริย์ คอควาย คนไทยยุคหิน เอ๊ะ คำตอบคือข้อไหนนะ เดี๋ยวจะกลับมาเฉลยพร้อมกันนะคะ เฉลยคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่นั่นเองค่ะ ก็คือคนไทยสมัยโบราณนั่นเองนะคะเด็กๆ เรามาเข้าสู่ช่วงคำถามข้อสุดท้ายกันเลยนะคะ ข้อที่ 5 ผู้รวบรวมแผ่นดินไทยให้เป็นปึกแผ่นคือใคร กอไก่ คนไทยสมัยโบราณ ขอไข่ พระมหากษัตริย์ คอควาย คนไทยยุคหิน คำตอบคือข้อใดนะเดี๋ยวจะกลับมาเฉลยพร้อมกันนะคะ คำตอบก็คือข้อขอไข่นั่นเองค่ะ มีใครตอบถูกไหมเอ่ย ยอดเยี่ยมเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องชาติของเราที่ครูแตงนำมาฝากเด็กๆนั้น เด็กๆสนุกกันไหมคะสำหรับคลิปนี้ครูแตงก็มีใบสรุปความรู้เกี่ยวกับเรื่องชาติของเรามาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ แล้วสามารถเปิดอ่านเรื่องเต็มได้จากหนังสือภาษาพาทีบทที่ 12 หน้า 190 ถึง 195 ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ครูแตงไม่มีการบ้านนะคะ เด็กๆ แต่ครูแตงอยากจะให้เด็กๆนั้น กลับไปอ่านเรื่องชาติของเราและฝึกจับใจความอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ครูแตงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ